เห็นข่าวนี้แล้วหลายคนยังคงจับตาสถานการณ์ของทักษิณชินวัตรกับการใช้ชีวิตหลังม่านเรือนจำที่ดูเงียบสงบกว่าที่หลายคนคาดไว้แต่เบื้องหลังยังมีหลายแง่มุมที่ชวนให้คิดลึกมากกว่าที่คุณอาจรู้ ในเช้าวันนี้วันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบนาทีนางกนกวรรณจิ๋วเชื้อพันธ์ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดธนบุรี และรองโฆษกกรมราชทัณฑ์ได้อัปเดตข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับนายทักษิณกรณีนี้สร้างความสนใจอย่างมากเพราะตั้งแต่เยี่ยมญาติครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายนนายทักษิณก็ยังคงพักรักษาตัวภายในกลุ่มแดนพยาบาลซึ่งถูกจัดขึ้นเพื่อดูแลผู้ต้องขังสูงวัยหรือผู้มีโรคประจำตัวเช่นโรคไตเป็นพื้นที่ที่มีมาตรการควบคุมค่อนข้างสูง เพื่อให้เจ้าหน้าที่ดูแลเรื่องสุขภาพและความปลอดภัยได้เต็มที่ แถมยังมีสัญญาณให้เห็นว่ากำลังใจของทักษิณดีเยี่ยมจากการเยี่ยมญาติที่สัมภาษณ์พบว่าเขาเองยังคงนึกถึงหลานอยู่เสมอแม้จะบ่นคิดถึงเล็กน้อยแต่ก็ยังยิ้มได้สะท้อนให้เห็นถึงความผูกพันในครอบครัวที่ไม่ลดลงแม้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ต่างไป สำหรับเรื่องสุขภาพจุดที่หลายคนให้ความสนใจมากที่สุดคือภาวะความดันโลหิตของทักษิณยังอยู่ในมาตรฐานปกติไม่มีข้อมูลว่าเกิดอาการแทรกซ้อนใดเพิ่มเติมซึ่งนับว่าเป็นข่าวดีสำหรับคนที่ติดตามความเป็นไปของอดีตนายกรัฐมนตรีรายนี้ ถ้าพูดถึงอาหารการกินมื้อเช้าเขาเลือกกินไข่ต้มและชอบกาแฟดำส่วนอาหารมื้ออื่นๆก็เป็นเมนูทั่วไปอย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวซึ่งสอดคล้องกับวิถีชีวิตที่ต้องปรับตัวให้เข้ากับความเป็นอยู่ในเรือนจำประเด็นที่อาจจุดประกายข้อถกเถียงก็คือการอนุญาตให้ผู้ต้องขังรับชมรายการโทรทัศน์เพื่อผ่อนคลายความเครียดโดยเรือนจำจะเปิดทีวีเฉพาะช่วงเย็นประมาณ ห้าโมงเย็นบนเรือนนอนและเน้นคัดสรรรายการที่ไม่กระทบต่อความมั่นคงของประเทศซึ่งบางกลุ่มอาจสงสัยว่าการเปิดทีวีขนาดนี้เหมาะสมหรือไม่ หรือเป็นการปฏิบัติพิเศษแอบแฝงมุมมองนี้คุณคิดยังไง อีกด้านหนึ่งในช่วงบ่ายของวันนี้นายวิญญัติชาติมนตรีทนายส่วนตัวจะเดินทางมาเยี่ยมนายทักษิณในเรือนจำส่วนครอบครัวมีแผนจะเข้าเยี่ยมอีกครั้งในวันที่ สิบเจ็ด หรือ สิบเก้า กันยายน โดยญาติสามารถเข้าเยี่ยมได้สัปดาห์ละสองครั้งเท่านั้นคือตรงกับวันพุธและวันศุกร์เรียกว่ามีการกำหนดกรอบชัดเจนเรื่องการเยี่ยมเยียน แต่ที่หลายคนอาจยังไม่รู้คือแนวทางการควบคุมดูแลผู้ต้องขังในระดับ วี ไอ พี เช่นนี้ยังคงเป็นประเด็นที่คนในสังคมตั้งข้อสงสัยว่าสมเหตุสมผลเพียงใดคุณคิดเห็นอย่างไรบ้างกับการจัดการลักษณะนี้คิดว่าควรมีสิทธิพิเศษ หรือไม่สำหรับบุคคลที่มีชื่อเสียง ร่วมแชร์ความคิดของคุณในคอมเมนต์ได้เลยเพราะนี่คือประเด็นที่อาจแบ่งแยกความเห็นต่างในสังคมอย่างชัดเจนแล้วคุณล่ะเชื่อว่าทักษิณได้รับการดูแลเหมือนหรือแตกต่างจากผู้ต้องขังทั่วไป